ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูสูตรโบราณที่ให้กากหมูจุกๆเริ่มต้นแค่ 60 บาท ร้านนี้เป็นร้านประจำโนหนึ่งในดวงใจเขามาเปิดสาขาใหม่ที่รามคำแหงติดใจร้านนี้เพราะน้ำต้มยำเขาใช้มะนาวแท้ถั่วลิสงก็สดใหม่คั่วเองทุกวันต้มยำที่นี่เขาปรุงสดชามต่อชามชอบเปรี้ยวชอบหวานสั่งได้เลยถ้าเบื่อเมนูเส้นก็สั่งเมนูข้าวอาหารจานเดียวได้นี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำโคตรกากหมูที่ให้กากหมูมาแบบแน่นๆล้นชามหมูเขาชั่งด้วยเครื่องชั่งน้ำหนักปริมาณเท่ากันทุกชามทอดสดใหม่ทุกวันมีความหอมกรอบฟูสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำโคตรหมูสับเขาจะให้หมูสับมาแบบแน่นๆล้นชามแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูธรรมดาเขาก็มีนะคะรสชาติจัดจ้านเริ่มต้นแค่
ที่ ถั่ว แล้ว แล้ว วัน กาก ทำ แล้วถ้า นี้
60 บาทแล้วเส้นบะหมี่ที่เนี่ยเหนียวนุ่มเราชอบมากหมูเด้งลวกจิ้มที่นี่คือให้เยอะไส้แน่นมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีความเปรี้ยวนำจากมะนาวคือมันเข้ากันมากเมนูข้าวของที่นี่ก็ดีงามไม่แพ้กันกะเพราหมูสับจานนี้รสชาติจัดจ้านยิ่งกินกับไข่ดาวยิ่งฟินหมูคั่วพริกเกลือกรอบหอมอร่อยผัดพริกแกงกินกับไข่ดาวเยิ้มๆคือเต็ม10ไม่หักเขามีข้าวต้มหมูด้วยนะคะรสชาติกลมกล่อมน้ำซุปเชงๆดีงามมากของหวานก็มีสลิ่มกะทิสดอบควันเทียนนานถึง7ชั่วโมงชาววังของคุณป้าเจ้าของร้านขายถ้วยละ35
เกี๊ยว ยิ่ง แล้ว อย่าง กาก กากหมู แล้ว เป็นสูตร
บาทก็ยังมีเฉาก๊วย
แล้วก็
texture หนึบหนับหวานสดชื่นเนี่ยเลิศจริงค่ะอร่อยราคาดีสะอาดให้เยอะร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูสูตรโบราณสาขาใหม่ที่เรามาจะอยู่ในปั๊มเชลรามคำแหงจะอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านสามกรก่อนถึงรามคำแหง131 ติดแอร์นั่งสบายมีที่จอดรถใครยังไม่เคยลองรีบพุ่งตัวมาลองด่วนเลยค่ะ
ร้าน สา ร้าน